สวัสดีค่ะ นี่หลังอาบน้ำเลยนะ เหงื่อออกแล้ว ทุกคนวันนี้คืออากาศร้อนมากวันอาทิตย์ก่อนไปเลือกตั้งนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จนี่เลยเราบำรุงผิวทุกวัน ทำไมหยกถึงขอให้ดูหยกอยากให้รู้ว่าครีมแน่นมากทุกคนครีมแน่นมาก อันนี้ก็คือหลังอาบน้ำนะคะ วันนี้โกนขนแล้วเรียบร้อย ในส่วนของ NB ครีม NB ครีมหยกจะทาแทนโรออนเลยนะคะหยกทาแทนโรออนเลยย้ำว่าทุกวัน ตอนเช้าหลังอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแต่ถามว่าก่อนนอนหยกทาไหมก่อนนอนหยกไม่ได้ทานะหยกทาแค่เช้า และก่อนนอนหยกจะทาที่ก้น เช้าเนี่ยทารักแร้ทาก้น ก่อนนอนเนี่ยทาก้นอย่างเดียวเนาะ นี่เลยนะคะรักแร้เพิ่งถอนมานะทุกคน หนูเพิ่งถอนขนรักแร้มานะคะทาลงไปรักแร้จะบอกว่าตอนนี้รักแร้ยังเปียกเหงื่ออยู่เลย อันนี้คือเป็นคนที่ ใช้ครีมเปลืองนะพูดง่ายๆหนูว่าเป็นคนใช้ครีมเปลืองเพราะว่าหนูชอบทาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ดีมากเลยระงับกลิ่นกายระหว่างวันได้ดีมากๆแล้วก็บำรุงผิวให้กระจ่างใสนะคะใครที่แพ้โรออนมานะตัวนี้เลยไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์คุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้ปลอดภัยมีฮาลาลถูกต้อง 100% นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะหนูจะเอาให้ดูอันนี้หนูเพิ่งโกนไปนะคะ อันนี้ข้างหนึ่ง อันนี้อีกข้างหนึ่ง อันนี้ข้างที่มีปัญหานะคะที่แพ้เหงื่ออันนี้ประมาณ2 เดือนแล้วที่บำรุงมานะคะนี่กระปุกใหม่นะ ตัวนี้นะคะลดกลิ่นกายระหว่างวันได้ดีมากๆเลยใช้แทนโรออนไปเลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะมีฮาลาลถูกต้องนะคะอันนี้เลย ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ใกล้ๆเลย ให้ดูชัดๆทาตัวนี้นะคะแทนโรออนเลยนะคะหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะอันนี้จากค้ำๆดำๆดีขึ้นแล้วนะคะ แพ้เหงื่อนะคะแล้วเป็นข้างเดียวด้วยใครที่ขาหนีบค้ำนะคะหน้าท้องแตกลายตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะทุกคนขาตัวนี้50 กรัมนะคะ390นะคะสนใจกดสนใจกดสนใจกดได้เลย ขอบคุณนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือหลังจากที่เราแบบว่าเต้นแอโรบิกแอโรใจนะคะคืออยากจะผอมไงแล้ว ก็ตอบคอมเมนต์พี่สาวนิดนึงตอบคอมเมนต์พี่สาวนิดนึงตอบคอมเมนต์พี่สาวนิดนึงอันนี้หลังอาบน้ำนะทุกคน ทุกคนเห็นจุดๆไหมจุดๆคือ แพ้เหงื่อพอแพ้เหงื่อก็จะคันพอคันก็จะเป็นรอยแบบนี้ วันแรกคล้ำกว่านี้อีกคล้ำมาก แล้วก็เลยพยายามทา NB NB ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีประหลอดนะคะ ทาแล้วคือไม่ได้แสบไม่ได้อะไร แต่คือคันเพราะเราเป็นคนแพ้เหงื่อจริง ๆ แต่ตัวนี้ช่วยได้ช่วยลดรอยดำได้ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นไปในตัวเลยเลิกใช้ออนไลน์ไปได้เลยค่ะทุกคนค่ะ และใครที่แตกลายมากๆนะคะ NB ครีมแนะนำเลยเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้จ้า มีฮาลาลถูกต้องนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่พี่ขาขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ ในส่วนของ NB ครีมตัวนี้นะคะหนึ่งเลยน้องขอบอกว่าต้องใช้เวลานะคะ ในการบำรุงนิดนึงเรื่องกลิ่นโอเคขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาคล้ำเสียมาก อันดับแรกเราต้องดูที่ต้นทุนผิวเดิมเรา อันนี้หนูจะให้ดูอะไร อันนี้หนูใช้ตั้งแต่หนูมีปัญหา และวันนี้น่าจะประมาณ 50 วันแล้ว ที่หนูใช้นะคะก็คือหนูแพ้เหงื่อ หนูแพ้เหงื่อก่อนหน้านี้หนูก็ใช้ NB มาตลอดแต่ว่าหนูแพ้เหงื่อแล้วหนูเป็นข้างเดียวด้วย นี้ มันเป็นต่อมน้ำเหลืองแล้วมันก็ยุบลงไปแล้วหนูก็เกา พอเกาแล้วมันก็คล้ำทีเนี้ยหนูก็ใช้ NB มาตลอดใช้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 จากคล้ำกลายเป็นน้ำตาล เริ่มจะดีขึ้นทุกคนคะหนูต้องอนุญาตขอบอกนี้เลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับต้นทุนผิวเราแล้วเราต้องดูแลสม่ำเสมอจริงๆนะคะ ทุกคนต้องใจเย็นมาก ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ขอบคุณนะคะ ทีเนี้ยหนูก็ใช้ NB มาตลอดใช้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 จากใช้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 จากใช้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 จาก ใช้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 จาก ใช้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 จาก ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ พี่ขา อันนี้คือลดรอยดำรอยแตกรอยด้านนะคะ แล้วก็บำรุงระงับกลิ่นกายนะคะ หนูจะมีอะไรให้ดูปุ๊บ เห็นรอยดำๆไหมอันนี้ก็คือแพ้เหงื่อไปเดิน ก็คือแล้วเหงื่อมันออกเยอะมาก แล้วแพ้แล้วมันก็เลยเป็นผด พอผดก็เกาเกาแล้วเป็นรอยดำแล้วอีก1 เดือนมาดูกันนะคะ หนูจะบำรุงด้วย NB ครีมนะคะ ว่ารอยดำจะหายไปไหมก็คือเป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเอง เวลาแบบว่า เป็นตัวชื้นมากๆเนี่ยต้องรีบอาบน้ำเลย ไม่งั้นหนูจะเป็นผดแล้วคัน NB ช่วยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีก1 เดือน ว่ารอยดำจะจางลงไหม อันนี้รีวิวด้วยตัวเองเลยนะคะ ลูกค้าขา Say hi ทำงาน วันที่เราทำงานอีกแล้วนะคะ ทุกคนฉันจะเมาอะไร ฉันน่ะเป็นคนที่มีปัญหาสิวบริเวณคางใช่ไหมน่าจะเกี่ยวกับมดลูกหรืออะไร แต่ว่าการเป็นประจำเดือน การมีประจำเดือนแล้วก็ไม่ได้ปวดท้อง ไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นประจำเดือนก็ออกกำลังกายได้ปกติ เพียงแต่ว่าเรามีปัญหาสิวตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าคือมันไม่โอเคกับหน้าเราไง เราเป็นสิวตรงคางแล้วสิวก็คือ หายช้า แล้วจะหายมันก็เป็นขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เลยแนะนำให้กินยา จุดๆๆทีนี้ยาของแพทย์เลยนะ ทีนี้สรุปแล้วกินแล้วมันอ้วนเว้ยแก มันอ้วนขึ้น ฉันรู้สึกตัวเองว่ามันอ้วน แล้วพี่ที่ทำงานก็ทักฉันว่า <coughs> ฉันดูบวมขึ้นนะ ดูตัวบวมดู โอ๊ยแมงวัน ดูแบบว่าบวมน้ำอ่ะแกพูดอย่างนี้ฉันก็เลยว่าเฮ้ยมันอ้วนใช่ไหมเราส่องกระจกแล้วดูเฮ้ยทำไมมันอ้วนวะเราก็แบบออกกำลังกายก็กินนู่นนี่นั่นทีนี้ฉันก็เลยว่าเออเลิกกินแล้วแต่มีความรู้สึกว่ามันก็จะเป็นสิวขึ้นมาอีกแหละแต่ไม่เป็นไรเราก็บำรุงผิวเราไปดูแลสิวเราไป เพราะว่าอะไรไหมฉันน่ะเกลียดที่สุดเลยนะเว้ยแกที่แบบเป็นสิวแล้ว มันมีรอยมีจุดด่างดำหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ชอบ แล้วก็แบบว่าอย่างเงี้ยไม่มั่นใจ